ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เขาพูดว่าเขาคิดถึงป๋านะ ข่าวดี ลูกเมียติดต่อริวอาทิตย์ บอกคิดถึงไม่เคยเจอ3 ขวบกว่า จากกรณีรายการวันบันเทิง ได้ออกมาเผยชีวิตปัจจุบันของอาทิตย์ริว ที่กลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด หยิบจับขายของมือสอง มาขายแลกเงิน เพื่อประทังชีวิต เงินทองทรัพย์สมบัติที่เคยมี ตอนนี้หมดตัว ไม่มีแม้แต่บ้าน บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊ม เปลี่ยนข้างถนนให้เป็นที่นอน แต่พีคสุดๆก็คือต้องรักษาอาการไบโพล่ามานานนับ10 ปี โดยริวอาทิตย์ในวัย 44 ปี ได้เล่าเรื่องราวชีวิตของตนเอง ในช่วงที่ผ่านมาอย่างเปิดใจว่า ที่ผ่านมาตนเองเคยโดนกล่าวหาว่าบ้า จิตหลุด ไม่ปกติ 15 ปี เป็นมรสุมชีวิตที่ถาโถม ทั้งการทำงาน ชีวิตส่วนตัว ถึงขนาดต้องขายของเลี้ยงตัวเอง เพราะอยากมีชีวิตใหม่ อีกทั้งเจ้าตัวยังเคยมีอาการป่วยเป็นไบโพล่า ซึ่งใช้เวลารักษามานาน 10 ปี เข้าออก 5 โรงพยาบาล กระทั่งเริ่มใช้ธรรมะเยียวยา จนอาการดีขึ้น ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิงมานานกว่า 17 ปี อดีตพระเอกหนุ่มเผยว่า เพราะต้องเผชิญกับปัญหาชีวิตมากมาย จึงทำให้ไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะต้องแบกรับภาระความกดดันทุกอย่าง รวมถึงเรื่องของความรักที่ไม่สมหวัง มีปัญหาภายในครอบครัว มีลูกก็ถูกกีดกัน ไม่ให้เจอหน้า เลยต้องหันไปพึ่งแอลกอฮอล์ ล่าสุดอาทิตย์ริวได้เปิดใจในรายการคนดังนั่งเคลียร์ ซึ่งมีบางช่วงของรายการได้เล่าว่าสำหรับครอบครัวเก่าก็ไม่เคยติดต่อนะครับ ผมไม่อยากจะพูดถึง แต่ลูกๆ ผมคิดถึงอยู่แล้ว ขอบายในเรื่องเก่า แต่เรื่องใหม่ ผมมีสัญญาณชีพที่ดีด้วย ผมเพิ่งได้รับโทรศัพท์มาเมื่อกี้ว่า ลูกชายคนเล็กผมกับแม่ของเขา โทรมาบอกว่าลูกคิดถึง ลูกรู้ว่านี่คือพ่อ ผมก็แบบเขายอมรับผมแล้วเหรอ ผมได้ยินเสียงลูกชายผม ไม่เคยเจอเลย3 ขวบกว่า เขาพูดว่าเขาคิดถึงป๋านะ ป๋าหล่อจัง เขาพูดแบบเด็กๆครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ